งำงำงำ
เฮ้ย เสียงใครนะ เฮ้ยเจอซอมบี้เอ้าน้องมินเองเหรอ
ไอ้พี่ติ๊กเกอร์อะไรอะอะไรซอมบี้ซอมบี้นะ
อ๋อโลกนี้มันโดนอุกกาบาตมาแต่พวกเรารอด
เราปื้มปั๊มอะ
ไม่รู้สิแต่ว่ามันไม่ใช่อุกกาบาตมันเป็นเชื้อไวรัสเฮ้ยก่อนอื่นเลยก่อนอื่นใส่เจ้านี่ก่อน
อะไรอะ
อยู่ไหน
อยู่นี่
ใส่นี่ก่อนเดี๋ยวน้องมินตายไม่หรอกเดี๋ยวน้องมินกลายเป็นซอมบี้ ใส่หน้ากากก่อนเลย
แล้วก็
เอานะให้ปืนไปปืนเอาไปเอาปืนไป
นี่ปืนอะไรอ่ะแล้วพี่ติ๊กเกอร์ได้มาจากไหนเนี่ย โอ้โหเต็ม
พ่อพี่เอามาให้ เอาโล่ไปด้วยเอาอาหารไปด้วย
เฮ้ยพี่ติ๊กเกอร์หนูไม่เคยใช้ดาบเอ้ยไม่ใช่หนูไม่เคยใช้อันนี้เลยนะ
ส่วนเนื้อในเนี้ย มันเป็นเนื้อดิบ ไปกัน โลกเดี๋ยวเราไปหาบ้านปื้มปั๊มอยู่บนเขาจำได้ บอกไว้เลยนะว่า ตอนนี้มีแค่พวกเราสองคนที่รอดนั่นไงเจอบ้านปื้มกับปั๊มอะ
ปื้มกับปั๊มอาจจะรอดก็ได้
ใช่ใช่ ปื้มกับปั๊ม เป็นคนที่จิตใจแน่วแน่ขนาดนั้นนี่ แต่ระวังหน่อยนะมันมีซอมบี้เยอะมาก เร็วๆหน่อยเดี๋ยว ปื้มอาจจะเป็นเลย เดี๋ยวนะ
มาแล้ว
พี่เจอปื้มกับปั๊มแล้ว
แล้วเขาเป็นไงบ้างอะ
เป็นซอมบี้
นะ
เนี่ยลงมา ปื้มกับปั๊มอย่าทำพี่ พี่ไม่อยากทำเลย <laughs> พี่เผื่อทำปื้มกับปั๊มมาแล้วอ่ะ
แต่เราทำเพื่อรอด
ใช่ไม่งั้นปื้มกับปั๊มจะกินเรา
แสดง ว่ามีแค่เราสองคนในบนโลกที่เหลือรอดชีวิตแล้วสินะ
ใช่ ไอเชื้อไวรัสพวกนี้มันทำให้ พวกเราเป็นอย่างนั้น
ได้
งั้
จะทำ
นเดี๋ยวพวกเราจะเอาชนะพวกแกให้ได้ จะเอาจริงแล้วก็มาดิครับพวกซอมบี้หน้าตูด จะเข้ามาเหรอ
พี่ติ๊กเกอร์เคลียร์ข้างล่างนะเดี๋ยวหนูเคลียร์ตรงนี้
จะเข้ามาเหรอ มันกระสีนพี่ก็จะหมดแล้วเนี่ย แต่ มันเขียนยากมาก ทางชีวิตเนี่ยแหละคือการใช้ ลูกกระสุนครั้งแรกของพี่ เราจะมีอาวุธระยะไกลแล้วพี่จะฟาดฟันมัน พี่จะต่อยมันด้วยหมัดเปล่าเนี่ยแหละ ก็มาดิครับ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  อย่าทำอะไรผมวะ
ปืนมันใช้ไงอ่ะ
กด มันมีไกปืนอยู่
ฉันไม่ได้อยากเก็บเนื้อไอ้สกปรกนี้ ไปฉันไม่ต้องการเก็บเนื้อไอ้สกปรกไอ้บ้านี่ บังอาจ
โอ้ย
มาทำให้เพื่อนรักฉัน
อ้าวสวยแล้ว แมกกาซีนหมด น้องมิลินพี่เจอบ้านหลังนี้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ติ๊กเกอร์อยู่ไหน
อยู่ไหน
หนู
พี่อยู่หน้าบ้านพี่อยู่ด้านล่างหน้าบ้านปื้ม
อยู่ที่เดิม
แล้วใครมาแว้นอีกเนี่ย
จะบอกเลยว่าอีซอมบี้มันก๊อปคนอื่นเนี่ย
มันก็เสียงมาใช่ไหมเพื่อให้เราดีใจใช่ไหม
ยังไงเจอพี่ติ๊กเกอร์แล้ว
โอ้ยช่วยด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ไม่ต้องแล้วพี่มีปืนแล้ว เราไป พี่มีลูกกระสุนเป็นร้อยอ่ะ
จริงเหรอ
เพิ่งนึกได้ขึ้นได้ว่าพี่มีปืนนี้ พี่จำได้นะว่ามันมีซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ แต่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหน แล้วมินจำได้ไหม
หนูจำมีอะไรไม่ได้เลยอ่ะหนูจำไม่ได้อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราก็เดินไปเดินมาอาจจะเจอก็ได้
พอ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตมันมีลูกกระสุนปืนพี่จำได้
เฮ้ยจริงเหรอไปด้วย
มีอาหารจะไม่กินก่อนเดี๋ยวหิวตาย
หิวมาก ทำได้แล้ว พอพี่ติ๊กเกอร์มาบอกข่าวพอพี่ติ๊กเกอร์มาบอกข่าวเนี้ยหนูก็เพิ่ง
น้ำมัน นี่ไง เราเจอแล้ว ลงมา นั่นไงซุปเปอร์มาร์เก็ตมั้ง
โอ้ยเจ็บ เฮ้ยน่าจะใช่นะ
เพราะว่าซุปเปอร์มาร์เก็ต ในหมู่บ้านเราสีแดงๆจำได้ แค่นั้นเฮ้ยไม่ใช่เหรอ เฮ้ยใช่ด้วย
ยังไงซุปเปอร์มาร์เก็ต
มั้ง ใช่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่มันร้านอาหารนี่
เสียงอะไรอ่ะ
อาจจะมีซอมบี้อยู่แถวนี้ก็ได้ เอ้าไม่มีเสียงมันไกลมากเลยเหรอ
อย่าบอกนะไอ้ซอมบี้มันดัดเสียงให้เสียงว่า
เฮ้ย มันมีบ้านอีกบ้านนึง
เฮ้ยจริงเหรอ
อาจจะเป็นบ้าน
อาจจะมีผู้ มันไม่น่าจะมีผู้เหลือรอดแล้วนะ
มีอีกหลายบ้านเลย เราควรจะไปสำรวจทุกพื้นที่เพื่อให้เราจำได้ว่าเราอยู่ตรงไหนบ้าง
เราต้องสำรวจทุกพื้นที่ ก่อนที่เราจะออกไปจากโลกบ้าๆของนี้
ช่างมันเถอะ เราจะเรียกสงครามนี้ว่า War Z ที่เขาตั้งขึ้นมาเอง
ในกล่องมีอะไรบ้างเหรอคะ
มีเนื้อเน่า งั้นเราก็เอาบ้านนี้เป็น งั้นเอาบ้านพี่เป็นบ้านหลักหรือว่าบ้านนี้ดี
บ้านไหนก็ได้
งั้นเอาบ้านนี้แล้วกัน งั้นเดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้มาเพิ่มที่ก่อน
ต้น
ยังมีต้นไม้อยู่แต่ไม่มีใบไม้ แต่มีหญ้าอยู่ หญ้ามันแห้งมาก
พี่ทิกเกอร์รู้เปล่าว่าทำไมหนูถึงจำอะไรไม่ได้
ไม่รู้
ก็เพราะว่า เวลามันเกิดไอ้สงครามบ้าๆนี้อ่ะ หนูก็ลืมไปหมด หนูก็ลืมไปหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
มา งั้นเดี๋ยวเราก็ทำ ชุดพี่มันบั๊กด้วย ไม่รู้ดิ มันติดค้างอ่ะ ช่างมันเถอะแต่เราต้องมาเก็บพื้นที่บ้านก่อน ชึบ พี่เคยเป็นช่างฝีมือมาก่อนจำได้ไหม
อ๋อจำได้
ชึบ
พี่ทิกเกอร์เป็นช่างฝีมือที่เก่งมาก
ช่างฝีมือที่สร้างบ้านได้เก่งมาก ก็เลยเรื่องสร้างบ้านก็เลยไม่ต้องห่วงฮะ ก็เลยต้องหายห่วงเพราะว่า พี่เก่ง นี่มีเฟอร์นิเจอร์เต็มเลย แต่มันไม่ใช่เรื่องตอนนี้ เรื่องตอนนี้ก็คือเราต้องอยู่รอดให้ได้ก่อน
ตอนนี้ ก็คือเราต้องจัดการซอมบี้ให้หมดก่อน
ใช่เราต้องอยู่รอด
แต่โชคดีหนูมีอาหารกับพี่ทิกเกอร์
พอพี่ไปเจอ มา ไม่หรอก ก็คือพี่ไป หามา ได้ นี่เป็นไงบ้าน
มันดัดเสียงอีกแล้ว
ดินเน่า
ดินเน่าอ่ะเราไม่ต้องไปเก็บหรอก
ไม่หรอกพี่ทุบแล้ว มันทุบง่ายมากอ่ะ
ง่ายจนมีคนทุบได้เลย
นี่มันต้นไม้แห้ง
เราต้องไป
เราต้องตัดไม้ก่อน
เอาไม้มาก่อน
ตัดไม้ขาวนะน้องมิลินอ่ะ
อ้าวเหรอโอเค
ฉันเนี่ยรู้สึกแบบว่า รู้สึกดีเอ้ย อะไรอ่ะ
พี่ทิกเกอร์อะไรเหรอคะ
มันเหมือนมีอะไรตกสะเก็ดลงมา
ใช่เหรอ
ช่างเถอะงั้นเรากลับบ้านกัน เฮ้ยพี่ขอตัดอีกสักต้นก่อนเถอะ เราควรจะสร้างกำแพงเหมือนในเรื่อง Attack on Titan จำได้ไหม
อ๋อจำได้
สร้างกำแพงเพื่อไม่ให้มันบุกรุกเข้ามาในไททันอะ ไททันห้ามบุกรุกเข้ามาแต่เนี่ยซอมบี้ห้ามบุกรุกเข้ามา
ใช่
งั้นเรากลับบ้านกัน
พี่ทิกเกอร์เดี๋ยวหนูขอกลับ เอ้ยเดี๋ยวพี่ทิกเกอร์ก็คือหนูขอไปเดี๋ยวหนูขอไปล่า เดี๋ยวหนูขอไปตรวจสำรวจแล้วเดี๋ยวหนูจะฆ่านะคะ
ไม่ได้ เราไม่มี magazine พอน้องมิลิน งั้นไปกันน้องมิลินเรากลับบ้านไปกัน
แป๊บนึง
พี่มี magazine เยอะมาก
อีกอันเดียวค่ะ
ไปกัน
เอาแล้วพี่ทิกเกอร์
เราต้องระวังอยู่ดิกำลังไปกำลังกลับบ้านอยู่
อ๋อ
เราต้องระวังหน่อยนะเดี๋ยวซอมบี้มันมาได้
เราต้องสร้างกำแพงเล็กๆก่อนนะ
ไม่หรอกเขตเนี้ย มันปลอดภัยจากซอมบี้ที่พี่รู้หรือเปล่าไหมรู้ไหม
ทำไมเหรอคะ
เพราะว่ามัน ไม่รู้ดิแต่ว่ามัน ไม่ค่อยมีซอมบี้เลยอาจจะเป็นเขตปลอดภัยที่นึงก็ได้มั้ง นี่บ้านเรา
ในกล่องมีแค่เนื้อเน่า
ลบหน่อย ชึบ ส่วนนี้ก็ ต่อ กลับไปก่อนเลยเนาะ ไปในห้องก่อนเลย
ประตูได้เหรอซอมบี้มา
ก็ทำเสร็จแล้ว จริงไหมครับมิลิน
จริงค่ะพี่ทิกเกอร์ในที่สุด
ห้องนอนเราที่เราเอาเป็นพื้นนี้เพราะว่าพี่รู้วิธีการทำ
อืมแล้วห้องอันนี้ล่ะ
ก็อย่างเช่นเอา ไอ้ทรายแล้วก็เอาดินอันเนี้ยแล้วก็เอาโคลนใต้น้ำมันเนี่ย
อ๋อ
มาผสมกันแล้วพี่มีสีฟ้า พี่ไปเด็ดดอกไม้สีฟ้ามาพี่มีอันนึง
ว้าว
เดี๋ยวเปลี่ยนสีเตียงให้
รู้ด้วยเหรอเนี่ยว่าหนูชอบสีฟ้า
รู้นะ เดี๋ยวพี่มา เดี๋ยวขอไปตามหาสีน้ำเงินก่อน ใหญ่ยังต้องตามหาได้เลย กว่าจะหาสีน้ำเงินมาได้ อ๋อน้องเมย์มาอยู่บ้านแล้วเหรอ
อ๋อใช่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 หนูรีบวิ่งมาเลยอ่ะ
เปิดเตียงน้ำเงิน ยังไงเล่นระยะห่างกันหน่อยนะชุบ
ว้าว
โอ้ย นี่เราจะมาสร้างบ้านหรือว่าจะมาสู้กับ ซอมบี้กันแน่นะ
เออใช่
ช่างเถอะ ไปสู้มันต่อ
ความเกลียดแค้น
ที่ฆ่าเพื่อนของเราฆ่าครอบครัวของเรา
แล้วรู้เหรอ
บังอาจทำเปลี่ยนเพื่อน ปื้มกับปั๊มให้กลายเป็นอย่างนั้นและจะฆ่าพวกเราพวกเราก็แค่ป้องกันตัว ฉันไม่ยกโทษให้พวกแกน่ะ ไอ้พวกซอมบี้
บังอาจมา บังอาจมาฆ่าเพื่อนที่รัก ฆ่าเพื่อน
ฆ่าเพื่อนคนสำคัญของพวกเรา
ใช่ฆ่าเพื่อน
พวกเรา จะฆ่าพวกแกให้หมด
ใช่